ตัวนี้จะเป็นการนำเกล็ดมาต่อกับผ้าพื้นนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นรองพื้น โดยที่เราจะนำลูกไม้เนี่ยค่ะ มาเติมมาเสริมอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะ คือจริงๆเนี่ยต้องการจะเป็นลูกไม้ แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเลยเป็นรองพื้น เราก็จะนำเกล็ดมาต่อกับชิ้นรองพื้นก่อนนะคะ เราค่อยนำลูกไม้มาวาง ทีนี้แล้วแต่เราจะเล่นเลยค่ะ อันนี้เนี่ยจากแบบเนี่ยเขาจะเป็นป้ายกันมาอย่างนี้นะคะ ก็จะป้ายกันดังนั้นพี่หงจะต้องวางฝั่งนี้ก่อน แต่ว่าจะเห็นจะหาหาแนวเฉียงตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้วางฝั่งนี้ได้ ก็ดูด้วยว่าอันไหนด้านนอกด้านในนะคะ อันนี้คือแนวต่อนะ เราก็จะกำหนดว่า ส่วนที่ยาวของลูกไม้เนี่ยค่ะ อันนี้ตรงนี้คอเสื้อเนี่ยพี่หงก็จะเดินเส้นไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตัดหัวผ้าออก จะให้ส่วนที่ยาวเนี่ยค่ะ เกยออกมาอย่างนี้นะคะ คอตรงนี้จะได้ไม่ลึกเกินไป เดี๋ยวจะโป๊ะเช็คอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ไม่ควรลึก ถ้าลึกเกินแปดนิ้วก็จะโป๊แล้วนะคะ จะเห็นร่องอก ตรงนี้เราจะให้ลูกไม้เขาไขว้กัน เราก็จะดูว่าเขาเกยกันระดับนี้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัด เราก็วางแนวนี้เลยค่ะ ขีดช็อกลงไปเลย เฉียงมาอย่างนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ขีดเหมือนกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเราแมววางแนวแล้วไม่เท่ากัน ไม้บรรทัดเนี่ยพี่หงวางตรงแนวขอบต่อค่ะ ตรงนี้มีมีแนวต่อนะคะ เราก็จะวางด้านนี้ก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้เย็บเกล็ดอกนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดอกนะคะ เย็บแต่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เล็ก ตรงนี้เล็กก็จะเย็บเย็บได้ แต่ตรงนี้ใหญ่ไปยังเย็บไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเย็บเกล็ดพร้อมตัวลูกไม้ค่ะ คือถ้าเย็บไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรั้งเราก็หาแนวว่าเราจะวางยังไง ทีนี้เราจะวางลูกไม้ไม่ให้เลยเส้นนี้แล้วนะคะ เส้นที่เราขีดเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูเส้นหัวไหล่ด้วย แล้วดูแนวจังหวะกลาง กลางของยอดนะคะ กลางของลำตัวนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวสองฝั่งมาเกยกันตรงนี้จะได้ไม่ลึก ตรงนี้ค่ะ ส่วนที่ยาวของลูกไม้เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ไม่ให้พ้น ไม่ให้เกินเส้นที่เราขีดเมื่อกี้ โดยที่ อยู่เหนือรอยต่อนะคะ เหนือแนวต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธี ยึดด้วยกาวเยื่อไผ่ค่ะ ยึดด้วยกาวเยื่อไผ่ แล้วก็ไปเย็บล็อกอีกรอบนึง เราได้อย่างนี้นะคะ เรากำหนดอย่างนี้แล้วนะ เราก็ ตรงนี้เดี๋ยวจะค่อยมาอย่างนี้ใช่ไหม เราเห็นแนว เราก็ตัดตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ยังโบอยู่ จะวางก็ได้หรือไม่วางก็ได้นะคะ เราก็มาวางฝั่งนี้ เล็งดูว่าเราจะเลือกให้ลาย นะคะ ให้เขาเหมือนกันไหม ถ้าให้เขาเหมือนกัน เราก็จับอย่างนี้นะ แล้วดูด้วยว่าตรงนี้พ้นหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะไม่พ้นเอว เราก็ต้องลงมาอีกล็อกหนึ่งอย่างนี้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวตำแหน่งหัวไหล่ ไม่เหมือนกัน ถ้ามันไม่เหมือนกันแล้วบางทีมันจะหลอกตานะคะ พอเสร็จเป็นตัวนะคะ ดังนั้นพยายามให้สองฝั่งเนี่ยให้ได้ลายเหมือนกันให้เขา balance ใช้วิธีเกานะคะ เวลาเราจะขยับผ้าเนี่ยค่ะ ใช้วิธีเกา วางเพื่อให้ได้แนวซะก่อนอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ส่วนเกินตัดทิ้งไป ถ้าปล่อยไว้เนี่ยเราจะทำงานยากนะคะ คือเราจะกะหัวผ้าลำบากอย่างเงี้ย เลยให้เลยมาแค่หน่อยเดียวพอ ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็เนาติดหรือจะรีดติดด้วยกาวเยื่อไผ่นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้า จะวางให้เต็มก็ได้นะคะ แต่พี่หงกำลังมองว่าถ้าวางเต็ม เราก็เลือกที่เป็นเชิงนะคะ ก็ต้องดูหัวผ้าด้วยว่าตรงนี้หัวผ้าเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเต็มเนี่ยจะหนาไปหรือเปล่า แต่พี่หงมองว่าถ้าวางเต็มเนี่ยเขาจะหนาเกินไปอ่ะไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวท่อนล่างเนี้ยเราจะต่อด้วยกระโปรง เราก็ลองนำชิ้นกระโปรง มาวางดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะ งานผ้าเนี่ยเขาจะพลิกแพลงได้นะคะไม่จำเป็นต้องตายตัวเนี่ยพอวางท่อนกระโปรงมาต่อก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นตรงนี้ ไม่ต้องลูกไม้เต็มก็ได้นะคะ นะคะถ้าลูกไม้ไม่เต็มก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คือแนวด้านข้าง ไม่จำเป็นต้องเต็ม นะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเย็บเกล็ดทรงค่ะตรงนี้จะเป็นยอดอกตรงนี้จะเป็นเกล็ดทรงนะคะเขาก็จะติดไปด้วยกัน